ใครๆอ่ะก็คิดว่าผมรักดนตรี
แน่ใจแล้วนะว่าอยากเป็นนักดนตรี
แน่ใจครับ
ไม่จริงหรอกผมโกหก จริงๆแล้วผมแอบตามเธอมา เธอไม่รู้ตัวเหรอครับว่าผมชอบเธอ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเคยเรียนอยู่ที่เดียวกัน
แล้วมาจากโรงเรียนอะไรหรอ
จากบดินทร์นะครับ
โรงเรียนเดียวกับเราเลยอะแต่ทำไมเราไม่เคยเห็นเธอเลยอะ
สามปีมาแล้ว ที่ผมได้แต่แอบชอบเธอ คราวนี้แหละครับ ที่ผมจะต้องรู้จักกับเธออย่างจริงๆจังๆสักที ผมเคยตั้งใจอย่างนั้น จนถึง ตอนนี้
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออ้อม
อ้อมสุนิสาเหรอ
เฮียดา
เฮ้ยจริงดิ
C sharp ค่ะ
C sharp
G ค่ะ
เธอเก่งทฤษฎี แต่เล่นอะไรก็เพี้ยน เธอบ้าๆบอๆแต่ก็น่ารักดี
เริ่มจาก ไม่ใช่
ตอนนี้เธอทั้งสองคนทำให้ผมชักไม่ค่อยแน่ใจแล้วสิ
มึงชอบเหรอ ถ้ามึงชอบก็ลุยเลยดิวะ
เล่นของสูงเลยนะมึง
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วอ่ะ
ถ้าอยากได้ของที่อยู่สูง
พี่เลียวล่มใหม่แล้วอ่ะเนี่ย
จะขอ
ทำไมป้อมมันยืนตรงนี้อ่ะ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที
นี่ไปใช้ปะ
ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก
นึกว่ารักดนตรี ที่แท้ก็ตามผู้หญิงมา
ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน